สิงขรวัดครับ ชื่อเล่นชื่อซันครับ ปัจจุบันก็เป็น Food Science ประจำโรงงานพอเป็นเย็นใจครับ โดยปกตินะครับก็ทำหลาย ๆ อย่างครับ แต่ก็หลัก ๆ เลยก็คือก็มาดูแบบคุณภาพของผลิตภัณฑ์แต่ละตัวครับว่าแบบตัวไหนใช้ได้ไม่ได้ อย่างเช่นแคปซูลความชื้นเยอะไปไหมก็วัตถุดิบด้วยคัดวัตถุดิบว่าแบบตัวไหนโอเคไม่โอเคครับ ความรู้สึกครับก็รู้สึกเหมือนได้รับโอกาสจากพี่เอกมาอีกทีนึงคือผมจบมาสักพักหนึ่งแล้วที่เพิ่งจะได้เริ่มงานครั้งแรกนะครับดีใจครับที่ว่าแบบที่เขาให้โอกาสผมมาตรงนี้ ผมก็ต้องทำให้เต็มที่ครับไม่ปกติพี่เอกเป็นคนใจดีนะครับแบบเป็นคนที่แบบยังไงไปไหนไปไหนก็ชอบซื้ออะไรมาเลี้ยงคนในโรงงานตลอดเลย ใช่ครับจบโดยตรงครับจบที่จุฬาครับอ๋อจบคณะวิทยาศาสตร์สาขา Food Technology จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ คือคนรุ่นใหม่เนี่ยมันไม่ค่อยเชื่อในสมุนไพรจริงๆแหละเพราะว่ามันจะชอบมีข่าวว่าแบบสมุนไพรตัวนี้กินแล้วเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ แต่จริง ๆ ที่เขาลืมไปก็คือเขาลืมไปว่าทุกอย่างมันมีโดสของมันแม้แต่ยาปัจจุบันเองก็ด้วย คือถ้าเขาแบบอันไหนคือพอดีก็จะแบบยังไงก็จะเป็นประโยชน์กับร่างกายเรา ถ้าสมมุติว่าวันไหนที่นึกถึงแบบนึกอยากจะซื้อสมุนไพรหรืออยากจะแบบอะไรก็ให้นึกถึงที่นี่นะครับหจก.พอเป็นเย็นใจนะครับก็มีทั้งอย.ฮาลาลแล้วก็ GMP นะครับน่าเชื่อถือได้นะครับถ้าได้ทั้ง 3 อย่างนี้แล้ว